ฮันแน่เข้ามาดูเนี่ยยังไม่ได้กดติดตามกันใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Kasaciki ในเกม Camp Buddy part ที่ 33 ใช่หรือเปล่า โอเค เราจะไม่พูดอะไรเลย เอ้ย เราจะไม่พูดอะไรเยอะ เราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า ลิ้นพัน <laughs> นั่นมันไทกะนี่นะ เขาดูโกรธมากเลยนะเนี่ย ฉันหวังว่าทุกอย่างมันคงจะเรียบร้อยอะนะ ฮิโร่พูดถูกหรือเปล่าเนี่ย ที่บอกว่าเคนทาโร่อาจจะมีปัญหาอีกครั้งอ่ะ <coughs> ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เคนทาโร่
Natsumi!
นัสึมิ นายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
I.
ฉันกำลังจะเข้าไปในออฟฟิศนะ เพื่อที่จะไปหานายไง ไปเช็ค ไปตรวจสอบ เราก็เพิ่งคุยกันเสร็จไปอะนะ
Oh.
อ๋อ แล้วมันดีไหมอะ พวกเรากำลังกังวลเลยนะว่านายอาจจะมีปัญหาอะไรมากขึ้นอีกเหรอเคนทาโร่
Well.
นายไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรอีกแล้วล่ะ คุณโกโร่น่ะ เขาอะไร Make you hit my Make up hit my เหรอ Make up hit my Make up hit my ไม่แน่ใจอะ Make up hit my อ๋อ น่าจะประมาณว่าคุณโกโร่เขาทำใจได้แล้วหรือเปล่า ทำใจได้แล้ว และตัดสินใจที่จะไม่ขับไล่ฉันแล้วล่ะ
Wow.
โอ้ นั่นมันดีเลยนะเนี่ย เคนทาโร่ ฉันรู้สึกโล่งใจมากเลยล่ะ
<laughs>
<coughs> โอ้ย <laughs> ขอบคุณนะที่ ขอบคุณนะที่คอยเป็นห่วงฉันนะนัสึมิ ฉันรู้สึกดีใจจริงๆนะเนี่ย ซาบซึ้ง กลับไปที่คาบินกันเถอะ แล้วก็ไปบอกข่าวดีกับทุกคนกัน
Hold on.
อ่ะแต่ก่อนหน้านั้นนะเคนทาโร่ จะเป็นอะไรไหมถ้าฉันจะคุยอะไรกับนายสักหน่อยอ่ะ เอาแล้ว มีอะไรสักอย่างที่มันอยู่ในหัวของฉันมาสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ
Okay.
แน่นอนสินะซึมิ
Come on.
งั้นตามฉันมา เราไปพูดเรื่องนี้กันที่อื่นดีกว่า ที่ไหนหรอ
Natsumi?
แล้วนายอยากจะคุยเรื่องอะไรอ่ะนัตสึมิ
Well,
ก็
I wanted to apologize to you, Keitaro.
ฉันก็แค่อยากจะขอโทษนายนะเคนทาโร่
For what?
ทำไมอ่ะ
For yesterday, back at the beach, when I couldn't defend you from Sir Goro and made it worse by telling him about the night swimming.
ก็เมื่อวานไง ย้อนกลับไปที่ชายหาดอ่ะ ฉันไม่สามารถปกป้องนายจากคุณโกโร่ได้ แล้วก็ ทำให้มันแย่ลงไปอีกโดยการบอกเขาเรื่องที่ว่ายน้ำตอนกลางคืนใช่ไหมล่ะ
And I'm also sorry for being so distant to you and everyone else right after.
และฉันก็ขอโทษจริงๆอ่ะ ที่ทำตัว ที่ตีตัวออกห่างนายและคนอื่นๆเมื่อคืนอ่ะหลังจากเรื่องที่เกิดขึ้น
I should have stayed by your side knowing you were just as upset as I was.
ฉันควรที่จะอยู่เคียงข้างนายแท้ๆอ่ะทั้งๆที่ฉันก็รู้ว่านายกำลังอารมณ์ ไม่ดีอยู่เหมือนกับฉันอ่ะ
I understand, Natsumi.
แต่ฉันเข้าใจนะนัตสึมิ
You were doing the right thing when you told the truth, and you needed some space to think about what happened, too.
นายทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วอ่ะที่นายพูดความจริงไปอ่ะ และนายก็แค่ต้องการ ที่ที่เป็นของตัวเองเพื่อคิดอะไรสักอย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันน่ะ
And besides, I still can't believe that you, out of everyone, risked so much to prove I was innocent, even if you had to break the rules.
และนอกจากเนี้ย ฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะเรื่องที่นายทำอะไรที่มันเสี่ยงๆแบบนั้นน่ะ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าฉันเป็นผู้บริสุทธิ์อ่ะ แม้นายจะรู้ว่ามันจะเป็นการแหกกฎก็ตามอ่ะ
I can't thank you enough for that.
คำขอบคุณมันไม่มากพอเลยนะสำหรับเรื่องนั้นน่ะ
But I'm just disappointed in myself. You couldn't count on me when you needed me the most.
แต่ฉันก็แค่ผิดหวังในตัวเองอ่ะ นาย ไม่สามารถมองหาฉันได้ในเวลาที่นายต้องการฉันมากที่สุดอะ
When I found out that they were really going to expel you from camp, that's when I had to think.
คนพากย์เสียงนัตสึมิคือแบบโอ้ยอยากเห็นหน้าคนพากย์มากเลยเสียงหล่อ ตอนที่ฉันรู้ว่าเขาจะไล่นายออกไปอ่ะ มันทำให้ฉันเริ่มกลับมาคิดนะ
Are the rules more important than you?
กฎมันสำคัญกว่านายหรือไงอ่ะ
Am I still doing the right thing?
เขินทำไมเขิน ทำไมไม่ใช่คนทาโร่แต่เขินโอ้ตอนนี้คือเอามือป้องปากเลย ฉันทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่า
Natsumi.
นัตสึมิ
When I found out that not even Scoutmaster Yoshi could stop Sir Goro from expelling you, I never felt so anxious.
เมื่อฉันรู้นะว่าแม้แต่ คุณโยชิก็ไม่สามารถหยุดคุณโกโร่จากการไล่นายออกได้อะ อ๋อแป๊บนึงขอไม่ เมื่อฉันรู้ว่าแม้แต่คุณโยชิก็ไม่สามารถหยุดคุณโกโร่จากการไล่นายออกได้อะ มันก็ ฉันไม่เคยรู้สึกกังวลขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
Just the thought of not seeing you again terrified me.
แปลกๆ แค่คิดว่าจะไม่ได้เจอนายอีกแล้วมันก็ทำให้ฉันรู้สึกกลัว
And I knew I was going to regret it if I didn't do anything to stop it.
และฉันก็คงจะเสียใจมากแน่ๆถ้าหากไม่ได้ทำอะไรเพื่อหยุดยั้งมันอะ
That's why I tried to find a way, even if it meant going against what I used to believe in.
นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันพยายามทำทุกวิถีทางเลยล่ะ แม้ว่ามันจะ ต้องทำอะไรก็ตามอ่ะฉันเชื่ออย่างนั้นอ่ะ
So, I'm really sorry for not realizing what was on the line until it was almost too late.
ดังนั้น ฉันขอโทษจริงๆอะนะ ที่ไม่รู้ว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างจนกระทั่งมันสายเกินไปอ่ะ
I understand, Natsumi. I felt the same way when I thought I was about to leave you behind. I just couldn't let that happen.
ฉันเข้าใจนายนะนัตสึมิ ฉันก็รู้สึก แบบเดียวกันนั่นแหละ ตอนที่ฉันคิดว่าฉันทิ้งนายเอาไว้ข้างหลังอ่ะ แค่ฉันคิดว่าฉันต้องทิ้งนายเอาไว้ข้างหลังอ่ะฉันไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนั้นมันเกิดขึ้นได้อ่ะ
So I did my best to join Scoutmaster Yoshi and Miss Yuri to prove my own innocence as well.
ดังนั้น ฉันก็เลยพยายามอย่างดีที่สุดเลยล่ะ เพื่อให้คุณโยชิแล้ว เอ้ย ดังนั้นฉันก็พยายามอย่างดีที่สุดกับคุณโยชิแล้วก็คุณยูริเลยล่ะ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าฉันบริสุทธิ์อะ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
But what matters now is that things worked out in the end.
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ คือทุกอย่างมันก็มีผลในตอนจบ
Now that I'll be staying, I'm sure things will only get better from here on.
ตอนนี้ฉันก็ยังอยู่ที่เนี่ย แล้วฉันก็มั่นใจนะว่ามันจะต้องดีขึ้นต่อๆไปที่นี่
I think so too, Keitaro. I'm really glad that I get to be with you for the rest of this summer.
<laughs> ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะเคนทาโร่ ฉันดีใจจริงๆนะที่ได้อยู่กับนายอ่ะ <coughs> ฉันดีใจจริงๆเลยนะที่ได้อยู่กับนายอ่ะ ตลอดช่วงฤดูร้อนช่วงเนี้ย ตลอดช่วงเวลาที่เหลือในฤดูร้อน
And there's one more thing I've been wanting to tell you. It's why I asked you to come with me here in private.
และมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากที่จะบอกนายมาตลอด มันเป็นเหตุผลที่ฉันบอกให้นายมาที่นี่กับฉันเป็นการส่วนตัวนะ
What is it, Natsumi?
อะไรหรอนัสมิ <laughs> เสียงเขินเคนทาโร่
Well,
<laughs> เดี๋ยว
how do I put this?
ไม่เอา ควรจะเริ่มยังไงดีอะเดี๋ยวนะพุทธแม่งแปลว่าใส่ได้ด้วยควรจะใส่ยังไงดีนะ <laughs> ไม่ใช่เหรอ แต่ถ้าอยู่ในไอพุทธแบบนี้มันน่าจะแปลว่า ควรเริ่มยังไงดีมากกว่า
You've been nothing but kind and understanding to me ever since we met. Nobody has ever treated me like that before.
นายไม่ได้ทำอะไรเลยอะนอกจากที่จะ นายแทบไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากใจดีแล้วก็เข้าใจฉันมาตลอด ตั้งแต่ที่เราเจอกัน ไม่มีใครเลยที่เคยทำตัวแบบนี้กับฉันมาก่อนอะ
I've been wondering for a while now how someone like me could even deserve your attention and care in the first place.
ฉันสงสัยมันนานแล้วล่ะว่าคนอย่างฉันอะสมควรที่จะได้รับสิ่งนี้ด้วยเหรอ สมควรที่จะได้รับความเอาใจ สมควรที่จะได้รับความเอาใจใส่ตั้งแต่แรกแบบนี้ด้วยเหรอ
Not to mention all the lessons you taught me, including the things we've done together.
แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องทั้งหมดที่นายสอนฉัน โดยใช้อ่ะเดี๋ยว <laughs> อันนี้มันเหมือนกับแบบ ที่เคนทาโร่มันสอนแบบชวเหรอ <laughs> มันจะต้องหน้าหมายถึงเรื่องนี้แน่ๆเลย มันมีอยู่เรื่องเดียวอ่ะ โดย ที่นายสอนฉัน รวมถึงสิ่งต่างๆที่เราทำด้วยกันน่ะแล้วมันเน้นคำว่าแบบสิ่งต่างๆอ่ะ
Things?
มันต้อง แน่ๆเลย
I'm not sure I...
เออสิ่งต่างๆงั้นเหรอ ฉันไม่แน่ใจนะว่าฉัน
I mean the stuff we did back at the sports fest and
<laughs>
that other time at the beach.
ฉันหมายถึงสิ่งที่เราทำในที่งานกีฬาแล้วก็ ที่ชายหาดเนี่ยใช่เลยเรื่องนั้นจริงๆด้วย
Oh.
เออ
I'm not saying I didn't enjoy or that I think it's wrong or anything. I would definitely do it again with you.
มันทำให้ฉันเปิดโลกไม่ใช่ <laughs> ฉันไม่ได้บอกนะว่าฉัน ไม่สนุกกับมันแต่ว่า หรือว่าฉันคิดผิดไปอะนะ แน่นอนนะว่าฉัน ดีใจที่ได้ทำมันกับนายอะ เออ
But I don't mean right now, of course.
ต้องเข้าใจว่า นาซึ มิพูดไม่เก่งนะ
That's not what I'm trying to say.
แต่ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะแน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะพูดในตอนนี้
It's okay, Natsumi. I think you're just a little tense is all.
ฉันไม่เป็นไรนะนาซึมิ ฉันก็คิดว่านายแค่ ดูกังวลนิดหน่อยนะ
<sighs> I'm really messing this up, huh?
ดูเครียด
This honestly played out better in my head.
นายดูเครียดนะนาซึมินมช็อกโกแลตหน่อยไหม ฉันกำลังจะทำมันพังจริงๆใช่ไหมเนี่ย ทุกอย่างมันตีกันไปหมดเลยในหัวของฉันอะ
I didn't know talking about feelings would be this complicated.
ฉันไม่รู้นะว่าควรจะพูดความรู้สึก ฉันไม่รู้ว่านะว่าการพูดความรู้สึกเนี่ยมันยุ่งยากขนาดเนี้ย เอ้ยต้องเลือกเหรอ อันนี้เลือกแบบถ้าเกิดเป็นตัวเองเลยแล้วกันนะไม่ดู ช้อยก็
Feelings?
ความรู้สึกงั้นเหรอ
Well, it's just, after everything that's happened to us so far, I've started seeing you a little differently now.
หลังจากที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะ จนถึงตอนเนี้ย ฉันก็เริ่มเห็นนายต่างออกไปจากเดิมนิดหน่อยอะ
And I've never felt like this about anyone before.
และฉันก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยอะ
The thing is, I...
มันเป็นอะไรที่แบบว่าฉัน
I really, really like you, Keitaro.
ฉันโคตรชอบเลยอ่ะโคตรชอบนายจริงๆอะนะเคนทาโร่
I mean, I've always liked you, but what I'm feeling is so much stronger right now.
ฉันหมายความว่าฉันชอบนายอ่ะ มาตลอดฉันหมายความว่าฉันชอบนายมาตลอดอ่ะ แต่ สิ่งที่ฉันรู้สึกในตอนเนี้ย มันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดอ่ะแล้วมันก็ค่อยๆมากยิ่งขึ้น มันค่อยๆเพิ่มมากยิ่งขึ้น
Do you feel the same way?
นายรู้สึกแบบเดียวกันกับฉันหรือเปล่าอ่ะ
Natsumi.
ไม่มีให้ปฏิเสธด้วย <laughs> นัสึมิ
You don't have to answer me right away, Keitaro. I know this must be weird for you too.
นายไม่จำเป็นต้องตอบฉันตอนนี้ก็ได้นะเคนทาโร่ ฉันรู้นะว่าเรื่องนี้มันอาจจะ เร็วเกินไปสำหรับนายอ่ะมันอาจจะแปลกเกินไป มันอาจจะดูแปลกเกินไป
I feel about.
ฉันก็แค่อยากให้นายรู้นะว่าฉันรู้สึก โดยที่ฉันไม่ลังเลเลยอ่ะฉันแน่ใจนะนัสึมิอ่ะน่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วนะสำหรับคำถามอ่ะ <laughs> พูดอย่างนี้ไม่ได้หรอกแบบนึงขอตั้งสติก่อน ฉันรู้สึกได้เลยล่ะว่า ริมฝีปากของเขาก็ กดริมฝีปากกลับมาให้ฉันเหมือนกันน่ะ ความรู้สึก ของเขาทั้งหมดมันก็ พุ่งเข้ามาหาฉันเหรอ ฉันรู้นะว่าฉันได้พบกับนาซึมิในช่วงฤดูร้อนนี้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะ ว่าฉันน่ะพยายามมองหาเขาแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างเขาตลอดน่ะทุกครั้งที่ฉันสามารถทำได้ และได้ยินว่า เขา และตอนที่ฉันได้ยินว่าเขาบอก และตอนที่ฉันได้ยินเขาบอกว่าเขาชอบฉันมากแค่ไหน มันก็ทำให้ฉัน รู้ได้เลยล่ะว่าเขามีความหมายมากๆสำหรับฉันน่ะ แป๊บนึงนะ ขอเปิดโปรแกรมแคปรูปก่อนจะได้เอาไปทำเป็นปกคลิป <laughs> คือแบบว่า ไม่สิ มันไม่น่าจะทำเป็นปกคลิปได้มั้งมันน่าจะทำเป็นแบบต่อท้ายคลิปได้เดี๋ยวปกคลิปเอาอีกรูป <laughs> วิ หลังจากนี้คือตัด <laughs> ไปเจอกันในเว็บมืด กลับมาแล้วคือ กีอยากจะบอกว่าถ้าเกิดหงุดหงิดที่ กี่แปลหรือว่าแบบแปลแล้วมันแปลกๆอ่ะ ก็บอกได้นะถ้าอยากได้เวอร์ชั่น แบบไอเนี่ยเขาเรียกว่าไงอ่ะแบบมีแค่เสียงพากย์ของตัวละครอ่ะ แล้วก็อยากจะแปลเองอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีอยู่ในเว็บ ถ้าอยากได้ก็บอกเดี๋ยวกีจะ บอกให้ว่าต้อง search ว่ายังไงถึงจะเจอฉากอะไรแบบนี้แล้วกันนะโอเค แต่ถ้าใครอยากดูที่กีแปลก็ใส่รหัส นั่นแหละแค่นั้นแหละ ฉันมีความสุขฉันมีภาคเสียง ฉันมีความสุขจริงๆเลยนะเนี่ยที่ได้ใช้เวลาในคืนนี้ร่วมกันกับนายอ่ะเคนทาโร่หน้าแดงด้วย แน่นอนนะว่า ฉันจะไม่ลืมสิ่งนี้เลย
Yeah.
แน่นอนว่ามันจะเป็นสิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ฉันก็เหมือนกันนะนัสึมิ
Thank you.
นั่นคือเหตุผลที่ฉันดีใจนะที่ได้เจอกับ นายอ่ะ นายสอน ฉันทุกอย่างที่ฉันอยากจะเรียนรู้อ่ะ แล้วมันก็ทำให้ฉันเริ่มที่จะ กังวลกับตัวเองน้อยลงแล้วมันก็ทำให้ฉันสนุกกับตัวเองที่ เป็นแบบนี้มากยิ่งขึ้น
Well,
ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเรื่องนี้มันก็ทำให้ฉัน ดู เมื่อฉันคิดถึงเรื่องนี้มันก็ทำให้ฉันร้อนรนมากกว่าเมื่อก่อนอ่ะ มันน่าอายนิดหน่อยอะนะ ที่ฉันเปลี่ยนไปขนาดเนี้ย และนายก็ อดทนกับฉันมาตลอดอะ อดทนกับเรื่องของฉันมาตลอดอะเคนทาโร่
You're welcome.
มันเป็นความสุขของฉันน่ะนะซึมิ นายไม่จำเป็นต้องคิดมากขนาดนั้นก็ได้
<laughs>
ฮ่าฮ่านายเนี่ยรู้จริงๆแล้วนะว่าพูดอะไรแล้วจะทำให้ฉันยิ้มได้อะเคนทาโร่
Wow.
มันสุดยอดมากเลยแหละที่นายสามารถหยุดฉันไม่ให้ดำดิ่งลงไป มากขึ้นกว่านี้โดยการที่ใช้แค่คำพูดเพียงไม่กี่คำอ่ะ
<laughs>
สิ่งใดกันนะที่จะช่วยนายได้เนี่ย <laughs> ฮ่าฮ่า
Anyway.
ฉันคิดว่าเราใช้เวลาพักผ่อนกันมามากพอสมควรแล้วนะ เราอยู่ที่เนี่ยมาเกือบทั้งคืนแล้วอะ
Oh.
โอ้ใช่ ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันดึกมากแล้วอะ อ่ะ แล้วก็ ฉันลืมไปเลยอะว่าทุกคนกำลังรอเรากลับไปอยู่ที่คาบินน่ะ
Well,
มัวแต่อึบกัน นี่มันก็เกือบเที่ยงคืนแล้วนะเนี่ย ฉันคิดว่า พวกเราคงจะต้องไปแล้วล่ะ พวกเราคงจะต้องไปนอน ฉันคิดว่าทุกคนน่ะนอนไปแล้วล่ะในตอนนี้
Let's go.
เราควรกลับไป แล้วก็อะไรเนี่ย เราควรกลับไป แล้วก็นอนได้แล้วเหรอ พวกเรา มีวันที่ยาวนานกันมากเลยแล้วล่ะวันเนี้ย
Yeah.
แน่นอนเคนทาโร่
Thank you.
ขอบคุณนะสำหรับคืนนี้
You're welcome.
แน่นอนนะซึมิ โอเคสำหรับ part นี้กิก็ขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนเลยละกันนะ คือกิจะพยายามทำคลิป Camp Buddy อาทิตย์ละ2คลิป แล้วก็คลิปเกมอื่น สักคลิปหนึ่งคือจะพยายามนะ คือ กิไม่ว่างจริงๆอ่ะ คือบางทีมันก็ติดเรียน บางทีมันก็มีเรียนชดแล้วแบบเนี้ยมันหาเวลาที่แน่นอนไม่ได้ อันนี้ก็คือต้องขอโทษจริงๆ สำหรับวันนี้ก็ ลากันเพียงแค่นี้ไปก่อนใครมีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่แบบอยากให้ปรับ อยากให้แก้ไข หรือว่าแบบเรื่องเนี้ยคือพูดไปหลายรอบแล้ว คือกิก็อยากจะพัฒนาตัวเองเหมือนกันนะ กิรู้ว่ากิอาจจะไม่ได้ทำคลิปดีมาก หรือว่าแบบ masterpiece ที่จะเป็นผลงานอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากให้รู้นะว่ากิใส่ใจในทุกๆสิ่งที่กิทำลงไปจริงๆ และกิก็อยากได้คำแนะนำแบบจริงๆอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้กิก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกัน part หน้านะ เอ้ย เสียงรถมันเข้าไปรู้เปล่าเนี่ย